บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยโรงเรียน
ฮะ
ข้างนอกมีสีน้ำเงิน
บ้านซำยางกิจกรรมการทดลอง
มีสีน้ำเงินโผล่มาแล้วเหรอลูก
สีน้ำเงิ
ความลับ
น
ว้าว
ของสีดำ
เอ๊ะสีดำมันมีความลับอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้รู้กันนะคะ แนะนำอุปกรณ์การทดลองก่อน
น้ำปลา
ต้องมีน้ำเปล่า
แก้ว
อันนี้สีอะไรคะ สีดำสีเมจิกสีดำนะคะมีแก้วน้ำนะคะ
อันนี้แก้ว
แล้วก็มีกรรไกรนะคะ
กระดาษ
อันนี้ล่ะเด็กๆกระดาษ
กระดาษวงกลม
กระดาษอันนี้นะคะ มีชื่อว่ากระดาษกรอง
มันกระดาษจัด
ขั้นตอนการทดลองนะคะ อ่าพอได้กระดาษกรองแผ่นที่หนึ่งมาแม่ครูจะพับ พับลงไปแบบนี้ปึ๊บแล้วก็พับแบบนี้ค่ะลูกจึ๊บอ่าพอพับเสร็จแล้ว
ไม่บาดเหรอ
ยังไม่วาดค่ะ ตัดตรงนี้เข้าไปก่อนจึ๊บนี่เดี๋ยวก็กางออก นี่มันจะมีรูอยู่ตรงกลาง แล้วแม่ครูจะทำอะไรต่ออ่าเสร็จแล้วเราก็จะวาดแบบนี้ไป เด็กๆก็จะได้ทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวแม่ครูจะให้เด็กๆทำลองดูจำไว้นะคะ กระดาษกรองนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วแผ่นที่เหลือจะให้ทำเป็นกรวย กรวยแหลมๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ยัดเข้าไปในรูตรงนี้ค่ะ เทน้ำลงไปในแก้วนี้ ตอนนี้มันมีสีอะไรคะ สีดำ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแม่ครูหย่อนกระดาษลงไปในแก้วน้ำ
มันจะเป็นสีดำ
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 มันจะเป็นสีดำจะเป็นสีดำ
สีดำเหมือนเดิมเหรอคะลูก
ใช่ แต่สีดำมันจะออกจากกรอบ
อ๋อ โอ้สีดำจะออกจากกรอบตรงนี้แต่มันก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมเด็กๆคิดว่าแบบนั้นเหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช่
เอาละหนึ่งสอง
น้ำส้มไม่มีสีอะไรเลย
ดูข้างบนค่ะลูก แทนแทนแทนเขาดูข้างบนค่ะลูก นี่ เอาละค่ะ น้ำซึมออกมาแล้วค่ะเด็กๆ ซึมออกมาแล้ว เด็กๆคอยดูนะคะ ถ้าน้ำซึมออกมาแล้ว ผ่านสีดำแล้วมันจะเป็นสีอะไร
มันเริ่มใหญ่ขึ้น
อะไรนะคะ
มันเริ่มใหญ่ขึ้น
มันเริ่มใหญ่ขึ้น
สีดำเริ่มผสมกับน้ำค่ะ มันเริ่มใหญ่ขึ้นเลย
ฮะ สีดำเริ่มผสมกับน้ำ
แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันสีน้ำตาลนิดเดียว
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
มันมีสีสีน้ำตาลนิดเดียวเอง
ฮะ มีสีมีสีแปลกโผล่ออกมาอีกเหรอคะลูก
ใช่
มันมีสีอะไรบ้างคะ
สีน้ำตาล
เริ่มเห็นเป็นสีน้ำตาล เมื่อสีดำละลายน้ำแล้ว มันมีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองดู
แม่ครูคะข้างข้างข้างนอกมีสีน้ำเงิน
ฮะ มีสีน้ำเงินโผล่มาแล้วเหรอลูก
สีน้ำเงิน มันเหมือนสีม่วงเลย
ว้าว สีม่วงมาอีกแล้ว
ใช่
โอ้โหนอกจาก
กับสีน้ำตาล
นอกจากสีดำแล้วกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็มีสี
สีไม้
น้ำเงิน แล้วมันก็มีสีม่วงโผล่มาอีกเหรอลูก หย่อนลงไปเลยนะคะลูก
เรียบ
แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ
สีม่วงด้วย
ฮะ
หนูมีสีม่วงด้วย
มีสีม่วง
ใช่ของของวัดเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
อ่อน
สีดำ สีน้ำตาล สีม่วง
นะคะ แล้วก็แปะผลงานของตัวเอง
ก็เป็นสี
ให้เรียบร้อยเป็นยังไงคะจากการทดลองเด็กๆมองเห็นสีอะไร
ร้อยเดี๋ยวจะได้ไป
ออกมาจากสีดำ
มีสีน้ำเงินกับสีชมพูกับสีดำกับสีน้ำตาลค่ะสีน้ำเงินสีสีเหลืองสีส้มสีม่วง
เหรอคะ สีน้ำเงินกับสีส้ม
จากการทดลองจะเห็นว่า สีดำเกิดจากการรวมของหลาย ๆ สี โดยสีที่สามารถละลายน้ำได้ดีจะแพร่ไปได้ไกลจนถึงขอบกระดาษกรอง
อ่าน้องพัชเห็นสีอะไร ค่ะ
ส่วนสีที่ละลายน้ำได้ไม่ดี จะแพร่อยู่แค่บริเวณใกล้กับตรงกลางเท่านั้น
อ่าต้นกล้า
การทดลองนี้เป็นการแบ่งแยกสีตามกรรมวิธีทางเคมีที่เรียกว่าโครมาโทกราฟีค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน